สวัสดีครับ ทักทายกันครับวันนี้ครับ ออกเรือครับผม ออกเรือตกปลาครับเช้านี้ครับ ฝนก็ตกปล่อยๆอยู่ครับผม ฝนฟ้าก็ไม่ดีครับวันนี้ครับ เราก็จะออกเรือตกปลาครับกับทีมงานครับวันนี้ นะ ดูกันไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศที่ท่าเรือครับวันนี้ครับ ติดตามผลงานกันต่อไปเลยครับเด้อมา ครึมฟ้าครึมฝนครับอากาศบ่ค่อยปลอดโปร่งปานใดครับมันนี้แท็กซี่มานบ่มานครับเบิ่งกันเราแล้วครับ ไปสัมผัสบอกดูไปใส่บ้ากันเนี่ย มารีนามารีนาอยู่ไหนมารีนาบอกพูดมันเป็นกิ่งหลอด โอ้เยี่ยม ออกเดินทางแล้วครับ ติดตามผลงานกันได้ครับวันนี้ เราก็ออกเดินทางกันได้สักพักแล้วครับ ดูบรรยากาศในเรือครับ อืม นี่ครับลูกค้า วี ไอ พี เราครับอันนี้ เจ๊จอยของเรา บรรยากาศดีครับวันนี้ เขาก็ออกเดินทางกันมาได้สักพักแล้วครับ พูดครับจุด จุดมุ่งหมายเขาครับข้างหน้าครับ ครับข้างหน้าครับข้างหลังคุณครับจุดมุ่งหมายเขาข้างหลังพูน เกาะราชาใหญ่ครับราชาใหญ่ราชาน้อยครับ โอ้ลมแห้งหัวคู่มด ติดตามผลงานกันเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศรอบๆครับ เรือ ตอนนี้ครับปล่อยแล้วครับ ลากพระโอครับ นะครับ ปล่อยเรือแล้ว ลากพระโอลากพระโอไปตรงข้างครับ ติดตามผลงานกันนะครับเด้อบรรยากาศครับ อืม เขาให้มาตกปลา เออกลางค่ำกลางคืนมาหลับมานอนตีสามตีสี่ แจ็คสันละ สองแต้มครับสองแต้มพอโอสองแต้ม โอ้
มีอะไรครับ
<laughs> หมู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 
บอกแล้ว
บางนบเขางัดขึ้นมาทีสามครับ
เอาปลาไปไหนคะ
โอ้โห
ให้พ่อตาครับ
เออแน่อยู่เป็นนี่เรา โอ้โห วันนี้เมนูอะไรกันครับวันนี้
ไก่ทอดกับส้มตำจ้า
สุดยอดเลยมาดาม
เอาแม่ครัวมาจากฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่ง นี่หลอดไม่ใช่เขียนมาฟิชชิ่งหลอด
แม่ครัวฟิชชิ่งหลอด
เออ
ทริปนี้เราต้องได้รูปร้อยรูปอ่ะ
อืม บรรยากาศ
บรรยากาศวัยรุ่นตกปลานะคะ
วัยรุ่นตกปลาวันนี้
คนลง
อืมปล่อย สวย อืม ปันขึ้นเลย อืม ดูนะครับ น้องนินจาครับวันนี้ เจ้า นะ <laughs> สวยจ้าสวย
เนี่ยไม่สั่นหัวเลยนะ
ยังไม่เห็น
อืม อืม กำลังครับกำลังครับ นินจาครับ นินจากำลังสีเอาขึ้นมาครับ แววแววเหรอ นินจากำลังสีเอาขึ้นมาครับ อืม
เดี๋ยวว่าใกล้ๆถึงก่อน
อืม
ยังไม่มาที
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเทียบสองเรือ
โอ้มาแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
เทียม
มาแล้ว
เฮ้ยปลาวัวอาจารย์
ตัวใหญ่หน้าวัวรถถังใหญ่
โอ้
รถขาดนะรถถังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลบกันลบกันโอ้โหรถถัง
ไอ้นี่เลย
โอ้โห รถถังฝั่งธน
นี่แหละที่เราไปหน้าหาดนั่นน่ะ
อืม
อย่าพูดนะ
ตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วครับ กำลังแล่นเข้าไม้ต่อไปครับแล่นเข้าไม้ มีทั้ง จิกครับ จิกงาน jigging ครับ jigging แล้วก็ ตกนาดินน้ำครับ jigging ครับนาดินครับ นาดินตกปลาเก๋าครับตกปลาเก๋าลิง ปลาเก๋าลิงเก๋าแดงเก๋าแดงขึ้นมาสองตัวแล้วครับ แต่ปลาเก๋ากับพอได้อยู่ครับปลาโอปลาโอสองตัวปลาเก๋าลิงอ่ะหลายตัวอยู่ครับ เก๋าลิงเก๋าแดง เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อไปครับนะครับกำลังแนนเขายอดครับตอนนี้อยู่เกาะ แถวนาราชา หน่อยครับ แถวนาราชาหน่อยผลทั้งผลราชาใหญ่ครับ ฟังทั้งผลราชาใหญ่ กำลังเดินทางต่อครับ เดินเขา กองครับเขายอดครับ เขาไม้ ครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวคำคำสิอัปเดตผลงานครับ ไปไทยเบิ้งให้เบิ้งในถังครับ แล้วคุณแม่เอาขึ้นมาสองแต้มเลยครับรอบนี้เยี่ยมมากเลยครับทีมงาน โอเค
บ้าไม่มีแต่เถียงไม่ได้ปลาอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่ได้กินจริงใช่ไหม
ครับ
Easy
Easy มา เอาเข้ามาดีๆ
แมวร้องอาจารย์
เงาร้อง
แมวร้องเลย
เงาร้องเลย เหลือแต่ก้าง
แต่ปกติทอดน่ะ
ให้พี่บอยเล่ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าพี่บอยเล่ยังไงนะ
มันเอาเนื้อไปทิ้งเยอะอยู่
อืม
จานแม่เงินนี่
อืม ถ้าถ้าผมมันเละ เนื้อนั่นเละ อือหือ
ได้กันเป็นลังเราได้สองตัว
ไม่เสียแรงค่ะไม่เสียแรงสองตัวก็ยังดีที่ได้
นี่เร็วดำมาตัวหนึ่ง
แล้วแต่ก้างครับพี่น้องเออ แมวผมไม่ต้องกินอะไรกันแล้ว
ให้แมวว่า
ดูเนื้อครับ เด็ดๆครับเด็ดๆเด็ดๆ อืม อืมฟินจริงๆ อืม อืม เด็ดมากๆอืม
เมียกลับโรงแรมแล้วเมียหลานจะไม่ได้ยิงเหรอ เออมันไม่ถามมันถาม
ฮัลโหล
เอ้ยบัง
คุยอะไรเหรอจ้าเขา กลับแล้วครับกลับแล้วครับ กำลังแลนเขา ฝนกระตกครับโอ้ แล้วก็ทริปนี้เราก็เดินทางมา จะถึงจุดสุดของทริปแล้วครับวันนี้ก็เดินทางกลับแล้วครับวันนี้มืดค่ำแล้วครับ ฮะ ฮะ อะไร <laughs> นี่ครับผลงานของเราวันนี้ ผลงาน พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้ครับผม โอเคครับเดินทาง